เดี๋ยวข้าวไปให้ไก่ก่อน ไม่ให้ก็สงสาร โอ้จะต้มกินก็กินไม่ลง ให้จักหน่อยก่อน รับสมัครพนักงานรดต้นบอนสีนะคะ เลี้ยงแต่หลานบอนสียุบหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ มานะคะ รับวันนี้ปิดวันนี้ค่ะ <laughs> มีกระถางนี้กระถางเดียวที่พอดูได้นะคะ นอกนั้นยุบหมดแล้วค่ะเพื่อนเพื่อนๆค่ะ ต้นไม้เหี่ยวแมวเต้วหมดแล้วเนี่ย เอารดผักจักหน่อย เดี๋ยวมันจะตายก่อนได้กิน อุตส่าห์ปลูกเอาไว้ เดี๋ยวจะไปให้อาหารไก่สักหน่อย สีก็จะตายหมดแล้ว โอ้ <laughs> อุตส่าห์ปลูกไว้ ตอนนี้เลี้ยงหลานบอนสีจะยุบหมดแล้วค่ะ หลานก็กำลังตื่น ไก่ก็จะต้องไปขุน โอ้ยทำไงเนาะวันนี้ Single grandmother นะคะ มาแล้วค่ะ แม่มาแล้ว แม่ยุ่งเลยวันนี้ แม่อยู่คนเดียว มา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  กินข้าวนะ กินข้าวนะลูกๆอ้าวมามาเลย โอ้เลี้ยงไก่มันต้องบอกว่ากุ๊กกุ๊กเนาะไม่ใช่หม่ำหม่ำเนาะไม่ใช่เลี้ยงหลาน <laughs> ติดเลี้ยงหลาน <laughs> เรียกไก่มาหม่ำว่างั้น <laughs> อ่ะ กินเลย เลี้ยงแต่หลานหลายติดเลี้ยงหลานบอกไก่มัมมัมว่างั้น <laughs> อ่ะกุ๊ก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  กุ๊ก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 กองนี้กองนี้กองนี้ กุ๊ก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  ไม่ใช่มัมมัมนะ กุ๊ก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  วันนี้พ่อแกไปทำงาน แม่แกก็ไปทำงาน เหลือแต่ยาย กับน้องมันมี กินเท่าไหร่ก็กินไป โอ้ ใครเอาปวกมาให้เนี่ยดีแท้ อ๋อมีปวกให้กินด้วย นี่อ่ะขอเดี๋ยวขยับมาให้หน่อย ขยับมาให้ปวกหน่อย โอ้ กินเลยเดี๋ยวน้ำให้ โอ้ยน้ำก็หมด เดี๋ยวไปกรอกน้ำก่อน ตรงนี้น้ำก็ โอ้ยดู เตะ อะไรนะ ที่ใส่น้ำให้ลูกมันคว่ำปองงองเลย เดี๋ยวไปใส่น้ำให้ก่อน นานตีกันแล้วนะตีกันแล้ว กินน้ำกันดีๆ สูจะหยาดกัน ไก่อิ่มแล้วไม่ร้องแล้ว แต่ตอนนี้หลานกำลังร้อง <laughs> ไปดูหลานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ